ทุกคนซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเราก็ได้ทำการสร้างห้องเก็บของแห่งนี้กันเองพวกกันเนี่ยเลยว่าเก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่ะเราก็ไปดูในคลิปกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างเราไปดูกันเลยไป เย่ ทุกคน เพชรกองอย่างใหญ่ ดู โคตรเยอะอะไรกันนี่ โหดู ทุกคนนี่มัน และนี่ก็คือพลังของ โชคลาภ3ดูกันนะครับจาก29มันจะเพิ่มเป็นเท่าไหร่มาดูกัน 50โอ้ my god อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ไปเราขึ้นไปเก็บเพชรกันดีกว่าทุกคนไปเลยมาเก็บของไว้สักที ไม่มาซะนานเลยมาดูสิ คือโอ้โหของกล่องนี้ก็เต็ม กล่องนี้ล่ะ กล่องนี้ก็รกอยู่นะเนี่ย โอ้โหมันรกขนาดนี้ทุกคน มันรกจังเลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่เราต้องทำการทำ ห้องเก็บของเลยทุกคน ไปทำเราจะมาเริ่มกับการทำห้องเก็บของเลยไปเลยนะ ผมคนขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะโอ้โห ซึ่งวันนี้เราจะทำอะไรกันนี่นะครับผมนะวันนี้เราก็จะมาทำการสร้างเจ้าตัว ห้องเก็บของนะนี่เลย นะคือมันอาจจะไม่ใช่แค่ห้องเก็บของห้องเดียวนี่ Enderman มาวางกันไปเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่ห้องเก็บของห้องเดียวทุกคนมันในห้องเนี้ยก็จะมีทั้งหมด แยกส่วนอยู่ทั้งหมด ที่ผมคิดก็จะมี4ส่วนนะ ก็จะเป็นห้องเตาเผา ห้องปรุงยาวิมีฐานเยอะเลยแล้วก็มีห้องนอนแล้วก็ส่วนใจกลางก็จะเป็น อะไรอะ ใจกลางก็จะเป็นนั่นทุกคนใจกลางก็จะเป็นห้องเก็บของอะแต่ไม่รู้จะทันได้หรือเปล่าเนาะซึ่งก็นั่นแหละนะครับอย่างที่เราบอกไปในต้นคลิปนะครับว่าวันนี้เราก็จะมาทำการ ทำห้องเก็บของนั่นเองนะครับแล้วก็ถามว่าทำไมเลเวลผมเหลือน้อยนะครับไม่ได้ตายนะครับเห็นสิ่งนี้ไหมคือผมเอา pickaxe 2อันนี้มารวมกันด้วยที่มันอยู่ในเนี้ย คืออันเนี้ยปกติมันไม่มีคงทนไว้ทุกคนผมใช้อ่ะ ผมก็เลยอันนี้ผมใช้ปะ เดี๋ยวนะ โอ้โหมันเหมือนกันเด๊ะเลยโอเคเอาว่าก็เก็บไว้แล้วกันนะทุกคนเอาเป็นว่า เก็บไว้แบบ เผื่อแบบมันต้องได้ใช้ไงซึ่ง ก็ต้องขอโทษขออภัยกันนะที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะเพราะว่าผมก็โดน ไม่บอกแล้วกัน เนาะโอเคแล้วโต๊ะคราฟแถวนี้ก็ไม่มีเลย เอามาสักโต๊ะหนึ่ง ในนี้น่าจะมีไม้แปรรูปอยู่ออกมา โอ้ยมันไม่มีโต๊ะคราฟหินมั้งเหรอเกมเนี้ยน่าจะมีสักอันหนึ่งก็น่าจะดีนะ ไม่ใช่กดผิด ถ้างั้นเดี๋ยวคราฟใหม่ก็ได้ มันไม่อยากเสียไม้อยู่ในกองนั่นไง มันจะดูแบบ มันค่อยว่าอะไร ใช้ก็ได้ คือ คราฟแค่โต๊ะเดียวไม่เป็นไรหรอก อ่าฮะ ซึ่งก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ ว่าจะสร้างยังไง เนาะ โอเค เอามาอันเดียวพอ กึบ กึบ ซึ่งถามว่าเอาไม้มาจากไหนเยอะแยะทุกคน ผมก็ไปตัดไม้มาเพิ่มอ่ะ เออใช่ กึบ ครับ แล้วก็จึ๊บ แล้วก็ครับ โอเคโต๊ะครับมา เอามา คลิปนี้ก็อาจจะยาวนานอีกเช่นเคยนะ พูดแบบนี้ทุกคลิปนะฮะ โอเค เราจะวางตรงนี้ พูดแบบนี้ทุกคลิปมันก็ยาวทุกคลิปจริงๆนะผม นะ โอเค part หน้าต้องทำที่ปั๊มเลเวลหน่อยแล้ว ผมจะทำยังไงให้มันดูดีอ่ะ เอ้ย ผมรู้สึกว่าทางเข้ามันเท่ากันหรือผม คิดเอง เออ คิดเองแหละเนาะ คิดเอง ซึ่งเราจะเริ่มปูพื้นกันก่อนเลยอย่างแรกนะครับ เอ้ย เราจะปู เอ้ย เราต้องล่างโครงก่อน เออ จะปู รีบอ่ะ เรารีบใช่ไหมทุกคน เอามา เราจะเอามาจากในกล่องให้หมด ที่จริงผมทุบแล้วก็ เออ เอามา เอาทุบแล้วก็เอามาก็ได้มา มันจะได้เร็วๆดี โอเค ทุบแล้วก็จะได้เอามาพรืดเดียวเลย โอ้โห แล้วก็แหลกมาก เนี่ย <laughs> มันก็เก็บหมดด้วยนะ ยังเหลือด้วย โอเค อันนี้มา กึบ แล้วก็วางให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย วางไป เอาวางวางนี้ กึบ แล้วก็เอาอันนี้มา ไม้เบิร์ดวางไป กึบ คลิปนี้จะต้องมีการตัดหลายรอบนะทุกคน เออ หนึ่งวางไปสี่ปะโถย กึบ แล้วก็วาง แล้วก็วางไป มันต้องตัดต่อหลายรอบนะ เพราะน่าจะใช้เวลายาวนานอยู่พอสมควรเลย เนาะ โอเค นี่ก็ต่อไปเลย อ่าฮะ นี่ จะเป็นอะไรประมาณนี้ ซึ่ง ต้องตีกรอบก่อนใช่ไหม เราต้องทำการวางแผนก่อนนะทุกคน โอเค สาม ตรงนี้ มีทางเข้ามาจะเป็นห้องเก็บของเนาะ ผมจะดูก่อนว่ามันจะต้องทำอะไรยังไงมั่ง เสาผมจะใช้เป็นเสาเจ้าตัวนี้ กับ เอาเสานี้แหละ ไม้สปูดนะ อันนี้เราคือผมจะไม่ต่อให้สูง หรือว่าสูงข้างบนเลย ด้านบนเลยก็ได้นะครับ โอเค เราก็ต้องวางออกมา แล้วก็วาง วาง แล้วก็ทุบ เออ ไป End City รอบนี้นี่ไม่ได้ขวานมาแค่นิดเดียวเอง เออ ได้ขวานมาน้อยมากไป End City รอบนี้ โอเค ขวาน ขวาน ขวานนี่ไง เอ้ย นี่มัน เดี๋ยวนะ ไป End City รอบนี้ไม่มีขวานเลย นี่ขวานผมนี่ว่ะ เออ ไอ้ผมขอตัดภาพตอนที่ผมวางโครงวางอะไรเสร็จเรียบร้อยเลย เดี๋ยวผมมาทุกคน ไป เดี๋ยวจบ โอ้โห ทุกคน ผมรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรดูนะครับ นี่คือไม้สี่กองนะครับ กับไม้เบิร์ดสำหรับจะมาปูพื้น ซึ่งผมคิดว่านะ ไอห้องผมจะแบ่งออกเป็นแค่สองห้องพอแล้ว เพราะว่าอะไร ผมอยากให้ห้องเนี้ยมันเก็บของแบบเยอะๆอ่ะ มันจะเยอะผมเกลียดจะมานั่งสร้างใหม่อะไรเงี้ย คืออยากให้มันทีเดียวแล้วเยอะไปเลยส่วนห้องปรุงยาก็ฝั่งนี้ ห้องนอนก็ ฝั่งโน้นไปเลยนะผมส่วน คือผมกังวลเนี่ยไม้ birch เนี่ยผมคิดว่า พอนะผมยังไงก็พอเผลอๆอาจจะเหลือไปทำกล่องด้วยแต่ไอ้ที่ผมกังวลเนี่ย คือไม้โอ๊กเว้ยเพราะว่าถามว่าไม้โอ๊กผมจะเอาทำอะไร ผมจะเอาไปทำกำแพงทุกคน แล้วดิไม้โอ๊กมันแค่กี่กอง9กองเอง ใช่ไหมไม้โอ๊กมัน9กองอ่ะทุกคน แล้วคือแบบ มันไม่น่าจะพอเว้ยสำหรับการ ทำกำแพง เพราะนี่แค่พื้นนะเนี่ย แค่พื้น นะทุกคนมันก็ปาไปแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงครึ่งห้องเลยก็ปาไปแล้วนะครับ ใช้ไม้ที่ยังไม่ได้แปรรูป1 stack แต่ผมคิดว่า ไอ้ปูพื้นเนี่ยน่าใช้ไม้ที่เป็นไม้เป็นท่อนๆปกติเนี่ย ใช้แค่2กองครึ่งก็น่าจะเสร็จนะ ก็คือ ไม้ birch แบบเนี้ย ไม้ birch แบบที่ยังไม่ได้แปรรูปนะ ท่อนไม้ birch นะครับ ก็น่าจะแค่เผื่อจะแค่2กองด้วยซ้ำนะสำหรับท่อนไม้ birch แต่ไอ้เจ้าไม้โอ๊กอะผมไม่กลัวมันจะไม่พอ นั่นคือสิ่งที่ผมกลัวนะ ก็ปืนผมว่านะผมจะ ทำการ วางพื้นปูพื้นเสร็จ แล้วก็ทำการกั้นกำแพงให้มันเป็นไม้ดีๆแต่มันจะกลับมาอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการประหยัดเวลาวาร์ปผมไป let's go เรามาดูสภาพ ห้องเก็บของแล้วกันเป็นไง นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบแถวห้องปรุงยา ห้องนอนที่ผมบอกแต่ผมจะไม่ได้ไก่กาอะไรแบบนี้ผมจะ ตอกไว้เป็นชั้นบนด้วยเนาะชั้น2นั่นนี่คือ ห้องเก็บของเรานะครับถามว่าทำไม shulker box ได้เพิ่ม ก็คือที่จริงมัน คือตอนที่ผมตั้งไว้เนี้ย คือตอนแรกเปิดคลิปมา มันมีแค่5อันใช่ปะ ใช่แหละ5อันใช่ไหมผม แล้วก็มันเก็บไว้ในกล่องอีกนะครับ ในกล่องกับกล่องธรรมดาเนาะ ก็เลยแบบเอาวางอะไรให้มันครบๆเนาะ ก็จะมีทั้งหมดผมไปหาเพิ่มไหม คือไปหาเพิ่มมาทั้งหมด3อันก็จะได้เรียงเป็น8อันนะ นี่ก็คือ4อันแรก ส่วนอีกอันหนึ่งก็จะอยู่ฝั่งนี้ แล้วผมนี่ ก็จะเรียงกันสวยงามนะ ถ้ามันมีหัว Ender Dragon เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะหัว Ender Dragon 2อันไง แต่ว่าเรา ย้อนกลับไปตรงที่ว่านั่น ที่ หา shulker box อันแรกอะที่มันแบบไม่มีเยอะก็ไปฟาร์ม shulker box มาก็ไม่เยอะเนาะ มาได้มาแค่8อันนี้คือสภาพห้องเก็บของ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ เดี๋ยวห้องตรงกลางนี่ว่าจะทำไว้เป็นอะไรนะผมถึงจะทำทางลงไปนะผมเผื่อในอนาคตเราจะได้ทำเป็นห้องเก็บของเพิ่มนะ เพราะว่าเราอาจจะเก็บของไม่พอในอนาคตแต่ผมเชื่อ ห้องเก็บของเนี่ยมันสุดๆและมันพอแน่นอน เดี๋ยวเอานี่ออกไปก่อน รู้สึกเกะกะน่ารำคาญเหลือเกิน เราจะเก็บของเข้าไปก่อน โอเค เราจะทำการคราฟกล่อง กล่องเก็บของนะครับคุณผู้ชม โอเค คือเราต้องใช้ค่อนข้างที่จะ เยอะแน่นอนเลยอ่าฮะ เอาไม้โอ๊กมาก่อนเลยไม้โอ๊กคือ ตอนแรกนึกว่าใช้เยอะนะแต่ไม่ใช่ครับไม้ birch ใช้เยอะกว่าเยอะเลย ไม้ birch นี่มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เยอะแล้วมันปูเนี่ยอันนี้ผมจะ เอานี่เอาไม้โอ๊กมาก่อนโอเคมารวมกัน เอาอันนี้มา ฮะ คือที่ผมเคยไปแปรรูปมันนะไปปอกเปลือกมันมันก็เลยเป็นแบบนั้น โอเคนี่ ก็คือไม้ birch เหลือน้อยที่สุดนะครับในบรรดาทุกไม้เลย นะ โอเคส่วนไม้โอ๊กดาบตอนแรกนึกว่าจะเหลือเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ก็พอทำมาผมปรากฏว่าน้อยนะก็คือค่อนข้างจะน้อยเลย โอเคแต่ออนนี้ก็คือไม่ได้กังวลไม้ birch แล้วเพราะไม้ birch ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะก็เหลือใช้แค่ปูพื้น ที่จะขึ้นชั้น2ห้องนอนใหม่ กับ ห้องปรุงยานะครับก็มีแค่นั้นเลยไม่เยอะ มันเอาจริงอ่ะมันไม่ได้เยอะทุกคน โอเค เราจะเอาไม้โอ๊กมา นะฮะเข้ามาเข้ามาเข้ามา ขอให้มันเป็นเลขคี่เอ้ยเลขคู่นะกล่อง โอเคคือมันค้าไปทีละอันแล้วมันช้าทุกคนดูดิ มันค้าไปทีละอัน โอ้โหอะไรกันเนี่ย ไม่ต้องบ่นนะทุกคน โอเคโหได้59อัน ไม่แค่59อ่ะเอาแบบ159มันไม่ได้ มันไม่ได้มันต้องเป็นอะไรมันดีกว่านี้ปึ๊บ60ดีมาก เอากล่องมาคราฟมาหมดเลย60อัน1 stack ได้ปะ เอาแค่นี้พอนะไม่ต้อง1 stack กับ โอเค ครับมา นี่คือห้องเก็บของนะครับ มันจะทำแบบคล้ายๆพี่เมอร์ลาดนะแต่มันจะไม่เหมือนเดะอะไรขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนหาว่า this is a cop <laughs> ไม่ได้ก๊อปครับแค่ได้แรงบันดาลใจเฉยเนาะ โอเคคือพี่เมอร์ลาดนี่เขามานะเขาตรงไปเลยนะไม่มีห้องสองห้องนี้นะไม่มีไม่มีนะแล้วก็คือเขาจะไม่ได้วางแบบนี้นะเขาก็แล้วก็หลังคาก็จะสูงนะแล้วก็ ตรงกลางกับตรงด้านหลังนี่ก็ได้แรงบันดาลใจ <laughs> เนี่ยแล้วก็ด้านหลังนี้เขาไม่มีนะไม่มีมาด้านหลังงูน จืบนะฮะ ส่วนน้ำมนต์เว้นว่างไว้นะครับเผื่อเราจะใส่อะไรเพราะว่า กล่องมันใส่ไม่ได้ จืบมันใส่ได้แค่3อันเองอะ เดี๋ยวค่อยไปหาอะไรสลับ ไม่ให้มันแบบดูโล่งเกินไปเนาะดูโล่งเกินไปแล้วมันดูขัดตาขัดใจ หรือว่าเดี๋ยวเราค่อยเจาะขึ้นไปด้านบนแล้วก็ วางไอ้นั่น เขาเรียกว่าวางอะไร วางบนได แล้วก็ วางบนไดสลับก็ได้นะแล้วแต่ คนจะชอบนี่เพิ่งแค่ นี่ไปกี่อันแล้วเนี่ยยังไม่ถึง1แถวเลยอะ โห จืบวางไปทุกคน โอเค ผมว่านะห้องเก็บเดี๋ยวเราเอาบาเรลไงมาวางไว้ตรงด้านบนเราจะได้ เก็บของได้หน่อยใช่ไหมทุกคน ฉลาด พูดจริงดินี่60อันได้แค่2ฝั่งนึงเหรอ หูยถือว่าใช้เยอะนะเนี่ย เราต้องไปเอาคราฟกล่องเพิ่ม คราฟมาอีกสัก2กล่องเอาไหมผมว่ามันเกินไปเอาสัก เพราะเราก็ยังมีกล่องด้านบน เอาเป็น1กองอีก30อันน่าจะพอนะสำหรับกล่อง1กองอีก30อันเนาะ โอเค เราคราฟมาเลยเรื่อยๆ เดี๋ยวใช้ไม้นี่คล้ายกว่าไม้สนนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะเยอะเกินแล้วเดี๋ยวไม่เบื่อเดี๋ยวเผื่อไม้โอ๊กและไปทำอย่างอื่นด้วยนะครับ ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้สร้างเสาอะไรแล้วนะ เราไม่สร้างเสาอะไรแล้ว คือ โอเคเราสร้างกล่องมาก่อนอีก30อันมา30อัน โอเค แล้วก็ไปวางก่อนนะ30อันแล้วเดี๋ยวให้มาสร้างมาเอาอีก1กอง เกินมาสัก2อันไม่เป็นไรหรอก โอเคมา อ่าฮะ ไปวางเป็นผมชอบงงว่าห้องนี้เข้าไปห้องเก็บของมาโถ <laughs> ชอบจะเข้าไปตลอดเลยแหม วางไปแล้วคือตอนนี้อาหารแล้วก็ ขาดแคลนนะ โอ้โหเลเวลก็เหลือแค่6บ้าบอ บ้าบอสุดไปเลย คือ อ๋อถามว่าตอนแรกทำไมเลเวล12เหลือแค่6นะครับ คือมันเอา pickaxe เอ้ยไม่ใช่ pickaxe พลั่วนะมันมีพลั่วนุ่มนวลเว้ย มีพลั่วนุ่มนวลกับพลั่วประสิทธิภาพอยู่แล้วก็คงทนนะเลยเอามารวมกันเนาะ นะมันใช้เลเวล6ก็เลยเหลือแค่6นะครับจาก12โอเค อีกกองหนึ่งน่าจะพอ ถ้าไม่พอก็ให้มันรู้ไปทุกคน พอแหละนี่คือห้องเก็บของที่ใหญ่ที่สุดในทุกซีรีส์ที่เราเคยสร้างมารู้สึกว่าซีรีส์นี้ผมเชื่อเลยซีรีส์จะเป็นซีรีส์ที่ผมเล่นยาวนานมากที่สุดนะครับ โอเคนี่เอามา เอาคราฟกล่องได้1กล่องเพราะมันเป็นซีรีส์ที่มันไม่มี mod เว้ยถามว่าทำไมไม่มี mod แล้วมันจะดีขึ้นเหรอคือมันก็ใช้ชีวิตเนี่ย ในเกมมันก็ถือว่ายากไหมมันยากมันไม่มี mod ดาบที่จะทำช่วยเสริมนะแต่ว่ามันไม่แหลก นะใช่มันไม่แหลกทุกคน แล้วมันก็แบบ พอมันไม่แหลกปุ๊บมันก็จะเล่นได้นานนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไอ้แต่ละอันเนี่ยมันก็จะเกิดจากการแหลกแล้วก็การบั๊กของตัว mod นะครับ อุ้ยทำไมเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ เอ้ยผมว่าที่ผมสร้างมันก็ไม่ได้อยู่ใกล้ถ้ำนะ หรือมันใกล้อันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะ โอเคเราจะคราฟมัน อ๋อนี่เต็มว่าแล้วทำไมคราฟไม่ได้เพิ่มปะโถ หนึ่งเอามา ปึ๊บ เอามาอีก ครบหนึ่งกองอ่ะ หนึ่งกองกล่องโอ้โห อีกแค่ติดหนึ่งอ่ะมันไม่ได้อ่ะ ติดหนึ่ง เนี่ยอีกสองกล่องก็ได้แล้ว ปึ๊บ สองกล่องโอเค very good ฮะ แล้วก็เอามาครับหนึ่งกอง โอเค น่าจะพอนะสำหรับอันนี้ ผมเชื่อพอเผื่อเกิน นะแต่ว่าถ้าเกินก็ไม่เป็นไร เราก็เอาไปวางไว้ที่อื่นได้นะครับหรือว่าเก็บไว้ในกล่องเก็บของอีกรอบหนึ่ง โอเค ไม่ก็เก็บไว้ใน shulker box เนาะ โอเคจึ๊บเอาลงมา ถ้าเสียงเข้าประการในขออภัยด้วยเนาะ แต่ว่าผมว่าเดี๋ยวช็อต คลิปนี้จะลงนานเนาะเดี๋ยวผมว่าผมวางกล่องเสร็จแล้วผมก็จะ ไปทำตกแต่งห้องนอนต่อ ใช่ กึบเคผมว่าเกินเชื่อ เกินเอ้ยหรือไม่เกินวะ นี่ผมว่าเกินวะ รู้สึกเกินแน่นอนเกิน เกินสภาพ เอ๊ะมันจะเกินไหมวะ ไม่ค่อยมั่นใจ ปึ๊บนี่ก็มืดซะเหลือเกิน เหล็กแล้วก็ไม่ค่อยมีทำโคมไฟก็ จึ๊บ เรา วางไปผมว่าไม่พอ นี่ตอนแรกว่าเกินตอนนี้ว่าไม่พอแล้ว อะไรกัน ดูดิ เฮ้ยมันใช้เยอะมาก เฮ้ยเอาดี ถึงคราฟมาเยอะนะเว้ย เอาจริงดิอันนี้ต้องใช้ทั้งหมด3 3 12 12อันมึงไปคราฟเพิ่มอีก12อันอุ้ยห้องเก็บของนี้มันจะเก็บของได้เยอะมากๆแน่นอน12อันแล้วดูดิไม้ผมจากเยอะๆเลยแค่นี้เองเหรอ น้อยมาก มันน้อยมากๆ12อัน12อัน12อันได้8อันแล้ว ได้สัก12โอเคนี่12ครับกล่อง12อัน ปึ๊บเอาไม้หมดเลย12อัน แล้วมันก็จะพอดีเป๊ะๆตามที่ผมคาดการเอาไว้ ใช่หรือไม่ใช่แหละ โอเคมา จะเลี้ยวเข้าเนี่ยมันชอบจะเลี้ยวเข้าห้องนี้ที่จริงเราไปขุดเอาไปตัดกล่องไปเอากล่องอยู่ด้านบนก็ได้นะแต่ผมไม่อยากเอาอ่ะคือเดี๋ยวค่อยย้ายลงมาทีเดียวเลยเนาะได้ไม่รกโอเคจึ๊บจึ๊บ พอดีเลยเป๊ะๆเดี๋ยว ในห้องตรงกลาง ห้องตรงกลางเนี่ยผมว่าผมจะทำไอ้นั่นปักไว้ก่อนอึ๊บ ผมจะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไร ที่ ที่ไว้ชุดเกราะนะผมจะเปลี่ยนจากนั้นนะ มาไว้อยู่ด้านล่างนะครับ ก็คือพวกที่เอาไว้เก็บของต่างๆเนี่ยเอาไว้ด้านล่างหมดเลย นะ โอเค นึงขอเอาท็อตที่มันวางไว้บนพื้นอะวางไว้ด้านบนมัน จะได้ดูดีๆหน่อย ปึ๊บ ฮะวางเว้น วางหนึ่งเว้นหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็วางไป จึ๊บที่จริงอยากไอ้ตรงด้านในอยากใช้โซท็อตนะมันจะได้แบบดูลึกลับหน่อยไง คืออยากได้อะไรมันลึกลับลึกลับ โอเควางไป วาง แล้วก็วาง แล้วก็วาง โอเค ทุบนี่ก็จะดูดีขึ้นหน่อยนิดนึงนิดนึงนะอย่ามานิดนึง เดี๋ยวนี้เราทุบออกเราไม่ต้องการนะเราจะวางไว้ด้านบนเพราะว่าด้านล่างมันจะเกะกะเกินไป โอเคนี้ก็ ทุบออกเช่นกัน อันนี้ด้วย วางอันนี้ วางอันนี้ ทุบอันนี้แล้วก็วาง โหนี่มันก็ดูดีขึ้นนิดหน่อยนะฮะมันก็อย่างน้อยก็ไม่มีท็อตวางตรงพื้นเนาะ โอเค เดี๋ยวก็เหลือแค่ตกแต่งส่วนห้องนอนกับห้องปรุงยาตรงนี้นะในอนาคตอาจจะได้ขยายอีกสักนิดหน่อยเนาะ แป๊บนึง เอาท็อตออกมาไว้ตรงนี้ โอเค ในอนาคตตรงนี้ได้ขยายแน่นอนนะไอ้เจ้าสองห้องนี้แต่ว่าห้องด้านในเนี่ยก็จะไม่ขยายแบบไปด้านข้างหรือไปด้านหลังแล้วอาจจะเป็นขยายมาตรงนี้แทนนะครับ ขยายลงไปด้านล่างเนาะหรือว่าตรงนี้อาจจะทำเป็นเขาเรียกว่าห้องอะไรห้อง enchant แต่ว่าไม่เอาดีกว่ามันเป็นเลขคู่เนาะห้อง enchant คือมันต้องใช้5 คูณ 3ป่ะ นะครับ ยาว5กว้าง3ก็คือเนี่ยเป็น คือตรงนี้ก็เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไร ทำเป็น ที่ enchant ของพี่เมอร์ลาสนะครับแต่ว่าไม่รู้จะทำหรือเปล่านะเพราะมันเป็นเลขคู่ ผมอยากจะทำเป็นนะเป็นตู้เลี้ยงดูนะครับแต่ว่าของพี่เมอร์ลาสเลี้ยง ไอซาโลโต้ใช่ไหมเราเลี้ยงไอซาโลโต้แน่นอนนะครับ นะมันจะซ้ำ เราเลี้ยงสิ่งอื่น คุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอตัดแล้วผมตกแต่งห้องนอนห้องปรุงยาเลยแล้วกันนะผมจะตัดไปรอบนึงให้การแบบเปลี่ยนเวลาวะผมไป let's go ห้องเก็บของราดิกาผมจะทำไว้นะผมโอเคไปเราไปดูกันเลยถ้าเสียงเข้าประการใดจะต้องขอโทษขออภัยด้วยกันนะผมตอนแรกว่าห้องนี้จะเป็นห้องปรุงยาเว้ยแต่ว่าเราปล่อยโล่งไว้แบบนี้ก่อนเนาะเผื่อเราจะ อยากสร้างห้องอะไรเพิ่มก็ได้จะมาสร้างห้องนี้เนาะเพราะเดี๋ยวห้องปรุงยาจะไปสร้างที่อื่นตอนนี้ก็คือเป็นมันไม่เชิงห้องนอนอ่ะมัน เป็นบ้าน ใต้ดินหลังที่สองเอ้ยหลังแรกเนาะบ้านใต้ดินนี่ก็คือมีที่นอนนะเบื่อบางทีผมนอนบนบ้านไม่ได้ก็จะมานอนตรงนี้แทนนะโอเค ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนสักเท่าไหร่ ซึ่งห้องเก็บของเรานี่ผมก็ได้การย้ายของมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมจะแบ่งออกเป็น2โซนนะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ คือแบบนานๆทีอ่ะ นานๆทีสมมติว่าเราอยากได้แบบเอ้ยอยากได้เอาเนี่ยก็จะได้มาตรงนี้นะ ก็คือโซนที่แบบ ไม่ค่อยจะมาแบบมาก็แบบมา เอาง่ายๆคือไม่มาเลยดีกว่า ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่มานะครับ มาบ้างไม่มาบ้างแล้วก็จะมาไม่บ่อยเนาะสำหรับ ช่องนี้นะครับ ส่วนช่องนี้ผมเชื่อว่ามันต้องมาทุก EP เชื่อว่ามันต้องมีสักทุก part อะเราต้องเดินมาตรงโซนนี้ก็คือโซนของจำเป็นนะครับ ก็คือพวกแร่ อาหารไม้เป็นไม้อะไรพวกเนี้ยเนี่ยไม้แปรรูปต่างๆเนาะแต่ผมก็จะแยกไว้ตรงนี้ก็จะเป็นพวกหินพวกไม้อะไรต่างๆเนาะโอเคนี่ก็จะแยกไว้เป็นอย่างระเบียบเรียบร้อยเลย นี่ก็ถือว่าดีนะครับ โอเคนี่ ก็มันก็จะไม่เยอะอะไรมากเนาะสำหรับของแต่ละอย่าง ตรงนี้ก็จะมีเป็นอาวุธนะอุปกรณ์ต่างๆเนาะโอเค อุปกรณ์ต่างๆนี่ก็เป็นพวกของที่มัน พวก monster มัน drop นี่ก็จะเป็น ตัวอ่อนไม่ใช่ตัวอ่อน ของที่เกี่ยวกับต้นไม้แต่มันไม่ใช่ไม้อ่ะ <laughs> อันนี้จะเป็นพวก seed ต่างๆนะพวกเมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์อันนี้คือจะเป็นของที่ drop จากสัตว์นะครับ ก็คือพวกขนแกะแล้วเนี้ยของที่ drop จากสัตว์ที่มันไม่ใช่เนื้อ เคส่วนนี้จะเป็นพวก3กล่องนี้จะเป็นกล่องขยะนะ เนี่ยก็คือพวกกล่องขยะที่ผมไม่รู้ว่าจะเอาของพวกเนี้ยไปแยกไว้อยู่ที่กล่องตรงไหนนะผม <laughs> มันผมก็คิดไม่ออกไงว่าจะแยกเป็นกล่องไหนก็คือแยกไว้เลยแล้วกันนะแยกเป็นกล่องขยะไว้เลย เนาะ ซึ่งพูดคำนี้เลยว่าในอนาคตนะตรงนี้มันจะ เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้มันจะไม่ เนี่ยมันจะไม่มีแบบเป็นกล่องโล่งๆเนี้ยแน่นอนครับผมเชื่อเลยซึ่งตรงนี้มันก็แบบเป็นแบบพวกแม่แบบหรือว่าของที่ไม่สามารถ craft ได้ก็เป็นพวกอะไร trident ใช่ไหม trident ก็ไม่สามารถ craft ได้ตรงนี้ไม่ไหวแล้วแล้วคือตรงนี้มันก็ไม่มีด้วยนะ <laughs> คือ มันไม่มีเนื้อผมจนเนื้อมากๆเลยตอนนี้คือหิวผมจำได้ว่ามีขนมปังอยู่ในกล่องนี้อยู่ใช่ไหม ใช่แล้วผมเป็นคนจัดวางมันเอง โอเคจะกินขนมปังมาทางชีวิต โอเค ถ้าเสียงเข้าประกันใดขออภัยนะครับ ส่วนห้องนี้ก็จะปล่อยเป็นไม่เชิงห้องเนาะเราอาจจะทำบันไดลงไปด้านล่าง เนาะส่วนตรงนี้ก็ปล่อยไปแล้วกันเนาะผมเชื่อเลย ไอห้องเนี้ยมันจะเป็นห้อง มันจะไม่มีอะไรเลยเว้ยมันจะไม่มีทางลงไปไอห้องนี้ก็เช่นกันมันจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมมันจะถูกปล่อยโล่งไว้มันคือนิสัยของผมแบบ ขี้เกียจนะมันไม่อยากทำอะไรไง นี่ก็คือสภาพผมคิดว่านะอันนี้ผมยังสร้างน้อยไปส่วนนี้ผมจะเว้นไว้นะคือ ผมจะใส่เป็นกระจกและจะเลี้ยงสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่ไม่ซ้ำกับพี่เบอร์ลาสแน่นอนแล้วก็ได้เอาไม้มาแปะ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 ไว้ด้วยเนาะนี่ก็จะมีความสวยงามตามท้องเรื่อง ถือว่า ใช้ได้เลยนะสำหรับ ห้อง เขาเรียกว่าอะไรห้องเก็บของที่นี้ อ่ะก็ถึงเวลาเราจะจากลากันแล้วนะครับผมนะ อ่ะก็คลิปนี้ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเนาะเย้